สวัสดีจ้าทุกๆคนมาพ้อกับแพนอีกแล้วมื้อนี้พามาส่องเบิ่งเห็ดดำนะคะ Suppilovahvero สายพันธุ์ธรรมดา ช่วงนี้อากาศเย็นๆเห็ดก็เริ่มเปลี่ยนหน้าไปค่ะพี่น้อง ป่านี่อุดมสมบูรณ์นะคะ แพนก็ใส่เสื้อสีแดงเข้าป่าช่วงนี้ก็สิพ้อนายพรานแล้วก็มีหมาพร้อมเขาเจ้าล่านกเป็ดล่ากระต่าย อันนกเป็ดน้ำจังภาคเหนือ บินอพยพไปในเขตอบอุ่นนะคะ ไปเป็นหมู่ใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ยงามค่ะเป็นตะเบิงเนาะธรรมชาติเฮ็ดมื้อนี้ค่ะพี่น้องก็เลยเว้าปันฟังเนาะว่าเออจังสี่จังสี่นะคะ ใส่เสื้อสีแดงเข้าป่าค่ะช่วงนี้มันแนมเห็นง่ายเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ไปดูเห็ดวันนี้กันเลยค่ะทุกๆคน หญ้ามอสตัดกับดอกเห็ด เริ่มเก็บไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้มันใหญ่ซ่า ใหญ่ได้ประมาณสัก บ่ทันได้เครื่องทางนะคะ พอโป่งไม่เป่งมันก็ใหญ่ส่ำนี้ เห็ดก็เริ่มเปลี่ยนหน้าไปค่ะ เห็ดฤดูใบไม้ร่วง พันธุ์ธรรมดานี่ มันสิมักอากาศเย็นทนความเย็นพร้อม คันเพิ่นเกิดแล้วก็ จนหิมะลงพุ่นละพี่น้อง เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆไปค่ะ ออกเป็นกลุ่ม การย่างหาเห็ดอันนี้กะ เป็นดินก้อยเด้อพี่น้อง ป่าสนแดง หรือว่าต้น ต้นคริสต์มาสแดงนะคะพี่น้อง แม่นตือปุยตะ ดินเข้มดินกร่อย เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ไปนะคะ ดอกเล็กเอาไว้ก่อน เห็ดอันนี้มันใหญ่ซ่า ข้างบน คันได้ขึ้นแล้วก็ ขึ้นไปจนหิมะถม จนหิมะบ่ละลายพุ่นละพี่น้อง อร่อยสามดาว มาไล่มองดินลุ่มพี่น้อง แมนเบิร์ดล่ะค่ะ แผ่นสิเก็บต่อหน้านี่ หญ้าฟูกสวยๆหญ้ามอส ตัดกับสีเห็ดเนาะพี่น้อง คันเอาไว้ให้มันใหญ่ลูกมันแตกออกน้ำขามันนี่สิได้หลาย ดอกน้อยเอาไว้ก่อน มันใหญ่ซ่าค่ะ เห็ดเมืองหนาว มักอากาศเย็น โอ้ยหลายอยู่ แพ่นเก็บตรงนี้ก่อน คันเอาไว้ให้มันใหญ่มาเก็บเทื่อเดียวเนาะ มันโตเต็มที่พุ่น เก็บเทื่อเดียวโลดบ่ต้องมาหลำหลายเทื่อ ก็อีกสองอาทิตย์พุ่นแล้ว ย่านคนมาเอาเนาะพี่น้อง เอาก็เอาโลดป้าเฮ็ดยายแพนบ่จักอึดดอก เก็บบ่หวาดบ่ไหวป้าเฮ็ดหลายคัก แพ่นเก็บมือละอัน บ่หลายชั่วโมงดอก สามสี่ห้าชั่วโมงนี่ละพี่น้อง ช่วงน้องเล่นปีไปโรงเรียน พาพี่น้องมารีวิวธรรมชาติ เก็บเห็ด ถ่ายแต่รูปเห็ดนี่แหละปันพี่น้องเบิ่ง เอาดอกนี่ไปนำ ถ่ายโทรศัพท์ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี เด้อพี่น้อง โทรศัพท์ iPhone ของแพนนั่น แพนใส่รหัสอัน ผิด มันก็เลยล็อกไป มันล็อกค่ะ ตั้งค่าอหย่างเรียบร้อยคุณละจังเอามาถ่าย เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ใส่มาปีกว่าแล้วเนาะ ภาพมันบ่อยากดีปานใดค่ะ เปลี่ยนมาใส่ iPhone เบิ่ง โอ้ดอกงามงามเลยพี่น้อง แสงแดด ท่อแสงมาปะทะเห็ดพร้อม ตั้งไตมัน แสงแดดทอแสง ดอกน้อยๆแน่ๆอยู่ คนมาตัดไปแต่โดนแล้วล่ะ เขาเจ้าตัดไป เขาตัดไปกินไปเฮ็ดขนม คนที่หาเห็ดกับคนมักธรรมชาติ ผู้เฒ่า แพ่นมักพ่อประจำค่ะ คนที่เขารู้จักป่าเนาะลักษณะป่าคนพื้นที่ คนเกษียณอายุ คนตกงาน เขาเจ้าก็เก็บเขามีเวลา ช่วงนี้ก็อยากมืดเร็วแน่พี่น้อง ใส่เสื้อสีฉูดฉาดเข้าป่า ได้ซ้ำนี้แล้วค่ะ เขาเจ้าตัดไปเนาะ เขาเจ้าตัดไปแต่ว่า มามื้อนี้นั้น ยังบ่มีอันห้อยตัดหลายดอก แสดงว่าตัดไปแต่โดนแล้วล่ะ มึงห้อยตัดเขาเจ้า เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นหลายแล้ว ไว้นี่ก่อน แสงแดดมันทอเห็ด ยามมอสนี่โอ้สวยสดชื่น อากาศเย็นแห้งสด คุณพี่น้องดอกเห็ด ขามันใหญ่ มันอวบ มันสูง ยาวแผ่นบาน มักเก็บในที่ลุ่ม เป็นบมโบ อันนั้นเอาไว้มันใหญ่ก่อนเนาะพี่น้อง จะพาไปเก็บกลุ่มใหญ่แน่แล้ว ตรงนี้ค่ะ มันอันนี้ หากมันขึ้นมานำ โอ้ขาใหญ่เนาะ นี่เป็นขาวๆนี่เป็นเชื้อรา เชื้อราเห็ด มันอยู่ในหญ้าหมด เน่าไปแล้วมันติดกันเนาะ มัน ก็เลยเป็นเชื้อราไว้ ขออนุญาตวางไว้นั่นเด้อพี่น้องบ่เอาไป เป็นเชื้อราบ่เอาเนาะค่ะ เป็นเชื้อรา เอาอันนี้ก็แม่น มันอับ คันว่าใส่ถุงมือนี่ มือมันสิเป็นแดงๆเป็นเม็ด เป็นเม็ดแดงๆบวมเชื้อรามันกัด แผ่นเคยเจอค่ะ เป็นจากทุกปีเอาโลด บางเทื่อฝ้าวเก็บหลาย บ่ใส่ถุงมือนะพี่น้อง เขาเจ้าล่านก เขาเจ้าสิมีหมาพร้อมนะคะนายพรานน่ะ เขามาเก็บเห็ดจั่งซี้พ้อประจำ เทศกาลล่าเขาเจ้าเริ่ม เข้าป่าก็ใส่เสื้อสีสดใสเข้าไว้ พระอาทิตย์ก็ขึ้นมือละห้านาที ตกช้ามือละห้านาทีต่างกันไปเรื่อยๆพี่น้อง สองทุ่มก็เริ่มมืดแล้วช่วงนี้ก็ได้ โอ้ขาเบลอเลยค่ะ หมามันฉลาด หมาล่าสัตว์ เตละเวแปลว่าสวัสดี เอิ้นใช่มันโลด หมาเขาเจ้าฝึกมากค่ะ ชินแล้ว ไปใส่กระเพาะแต่หมาค่ะยามเก็บเห็ดอันนี้นั่นพี่น้อง บ่ต้องห่วงค่ะ บ่มีปัญหาบ่ต้องย้านมันหมาล่าเขาเจ้านี่ฉลาดฉลาด โอ้ยมันเป็นเชื้อราแล้วเนาะพี่น้อง อืม ตัดเอาก็ได้ค่ะ คันมาสองคนให้ผู้หนึ่งตัดเอาแต่หมวกมันไป เดี๋ยวแพ่นสิตัดหลังกล่องดอกพี่น้อง เอาไปนำเนาะ เสียดาย มันอยากเป็นล่าทั้งไตมันก็ได้ มีคนตัดไปแต่โดนแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มเก็บมาก็พ้อหลายแล้ว เห็นร่องรอย บางหญ้าฟูกพี่น้อง มันอุดมสมบูรณ์เนาะ กว้างกว้างคุณนะ กว้างมองเก็บเห็ดก็ได้ เก็บเอาไปพี่น้องเป็นตะงาน คันได้มาแล้วมือต่อไปก็คิดฮอดป่าเด้คันบ่ได้เข้า คิดฮอดอยู่อมหอมอมหอมอยู่ เฮ็ดหยังก็คิดฮอด มื้อใดสิไปป่านี่ เตรียมแนวกินแต่กลางคืนพุ่นค่ะ มันสิได้อยู่ป่าดนๆเนาะพี่น้อง ตื่นเช้ามากก็ใส่เสื้อผ้า มาเลย กินข้าวป่าพร้อม มีความสุขคันได้เข้าป่านะพี่น้องเอ้ย เว้าปันกันฟัง วิถีชีวิต คนมักเก็บเห็ดชนบท หมู่นี่มันก็ยังน้อยอยู่ อันนี้มันเป็น เป็นพันธุ์ใหญ่แพ่นว่าพันธุ์ธรรมดาล่ะ แต่ว่ามันก็ดอกใหญ่เนาะดอกดำแล้วออก นี่ขาใหญ่ๆยาวๆมันบ่ทันได้อัน บ่ทันได้ใหญ่เครื่องทางอยู่ป่านี่ มันมักอากาศถ่ายเท แดดลมเข้าถึง สีเห็ดกะ มีเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้นะ คันมองใดมันอุดมสมบูรณ์มันก็ดอกใหญ่ไปตามสภาพแวดล้อมพร้อม สีเห็ดบางมอนเนี่ยออกดำๆบางบอนก็ออกเหลืองๆ โอ้หลายอยู่ค่ะ เก็บได้ซ้ำนี้แล้วไปต่อบ่คะพี่น้อง เอาอีกเนาะ วางไว้ก่อน อืมขามันพี่น้อง ขายาวเนาะ ขายาวดอกใหญ่ไปตามหญ้ามอด ตามสิ่งแวดล้อมที่มันเกิด เก็บบ่โดนดอกพี่น้อง ได้ซ้ำนี่แล้วค่ะ มีแต่หญ้าหมอดป่านี่ ดอกเห็ดก็งาม รีวิวธรรมชาติปั่นพี่น้องเบิ่งค่ะ ซากเศรษฐกรมาทับถมกันเนาะ มันอุดมสมบูรณ์ เสียงนก เสียงธรรมชาติ เสียงหมาพาน อยู่ไกลๆนู่นค่ะ เป็นแปลง เป็นกลุ่มนะคะ เก็บไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง ดอกบ่ทันได้ใหญ่เครื่องทางอยู่ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกเอาแต่ดอกโตเนาะ อากาศมันเย็นค่ะพี่น้อง ปิดแขนเสื้อไว้ เดี๋ยววันหน้าต้องใส่เสื้อแขนยาวกว่านี้หน่อย สั้นกะ กะธรรมชาติเนาะ แขนเสื้อมันไหลขึ้นมา โอ้หลายหลาย เอาทางซ้ายก่อน น้อยๆแน่ๆก็เอาไว้เนาะพี่น้อง มาต่อตรงนี้ แดดมันส่อง ไก่ป่า มันหากินเห็ด กินหนอน หนอนน้ำเห็ดเน่า อากาศอบอุ่น แดดออก สัตว์มันออกหากิน คันออกป่านั่นพ่อซุมือเด้อพี่น้องไก่ป่านะแพนเคยเว้าปันฟังอยู่ ไก่ป่ามันหลาย กระต่ายกับพ่ออยู่เรื่อยค่ะ กระต่ายป่าก็หลาย ดอกน้อยๆนั่นๆ เอาไปมกหม้อซ้ำนี่แซ่บแซ่บหอมเด็ดอันนี้นะ ใส่ตะไคร้ ป่าเขียวอุดมสมบูรณ์พี่น้องจังสี่ละแพนคิดฮอดธรรมชาติอยากเข้าป่าซุมื้อเฮ็ดหลายค่ะได้แพนสิถ่ายให้เบิ่งแต่ว่ามันดอกน้อยหลายอยู่เนาะ ดอกน้อยค่ะ เบิ่งธรรมชาติ ป่าเห็ด แพนก็สิหาเก็บแต่หมู่ใหญ่ๆ อันนี้ก็ดอกน้อยค่ะ เลือกเก็บแต่หมู่ดกๆเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ดอกน้อยอยู่ค่ะ คนมาหย่อนไปบ่แต่โดนแล้วนั่น ขามันหัก บ่แม่นรอยใหม่ เก็บเห็ดน้อยๆแน่ๆนี่ บ่นั่นปานใดไปหาดอกใหญ่พี่น้อง บ่อึดดอกป่าเห็ดตั้งกว้างตั้งขวางเนาะพุ่น คันมาใหญ่เต็มที่แล้วมาเอาเทื่อเดียวนี่แห้งมวนได้หลายพร้อม บ่เก็บไปเบิดทุกดอกเด้อพี่น้อง เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนจังมาเก็บอีก เลือกเอาแต่ดอกใหญ่มัน คันเก็บดอกน้อยเก็บจังไดก็บ่เบิดป่าค่ะ เฮ็ดอันนี้ คนเขาตัดไปแต่โดนๆพุ่นละ พอหลายแล้ว ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะพี่น้อง ดอกงามงาม โอ้ป่าอุดมสมบูรณ์คัก ขามันใหญ่อวบ เอาดอกต่อหน้านี่ไปน้ำจุ่ม ถอนใจห่อนหลาย เห็ดมันหักนะพี่น้อง ถอนบ่ถึกจังหวะมันก็ได้ พันธุ์ธรรมดาเด้อค่ะนี่ ทนความเย็น พันธุ์นี้นะ เอาไปซ้ำนี่ค่ะพี่น้องคลิปนี่ กำลังแซ่บบ่ทันได้โตเต็มที่กำลังนุ่มๆนี่ตัวเหมาะแต่แม่ปุอีปิค่ะ ดอกงามหลาย อุดมสมบูรณ์ไปตามหญ้ามอดเนาะพี่น้อง อร่อยสามดาวนะคะทำได้ทุกเมนู รีวิวตอนจะกลับบ้านค่ะ แดดส่องลำไรนะคะพี่น้อง โอ้ยตอนสี่โมงแรงกว่าๆค่ะ โอ้ยมานมานค่ะพี่น้องมาก็ได้โลดค่ะเอาซ้ำนี่พ่อเนาะคลิปนี่เรียกน้ำย่อยอัปเดตปันพี่น้องเบิ่งว่ามันใหญ่ซ้ำใดแล้วเนาะให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนค่ะแพนสิพาพี่น้องลุยเก็บเทื่อเดียวโลด สำหรับวันนี้แพนก็สวัสดี เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าขอบคุณทุกๆท่านนะคะ แพนจะพาเข้าป่าชมธรรมชาติเก็บเห็ดอีกในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แพนขอจบคลิปไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายเห็ด แมนเบิดค่ะปลาเห็ดดำ Suppilovahvero ปลาสั่ว พันธุ์ธรรมดานะคะ มันบ่ทันได้ใหญ่ดอกพี่น้องมาเจาะเบิ่งซื่อๆ ตั้งขึ้นบ่ทันได้โตเต็มไว้ดอกหันก็เครื่องทางนี่ล่ะ ปลามันอุดมสมบูรณ์โตบ่ทันได้หลักบ่ทันได้เครื่องทางซ้ำ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกหน่อยท่องหลายค่ะ